สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงเนาะการเป็นอยู่นะคะของคนไทยไกลบ้านอย่างพวกเราเนาะช่วงนี้ใกล้ปีใหม่เป็นช่วงแห่งครอบครัวนะคะเป็นเวลาแห่งความสุขของเด็กๆเนาะและก็สิ่งสำคัญเราคนไทยนะคะ การที่เราจะสร้างความสุขหรือทำให้ครอบครัวเขารักเนี่ยมันก็จะเป็นจุดหนึ่งในช่วงคริสต์มาสนี้เพราะครอบครัวทุกๆท่านถึงจะ พี่น้องไม่ถูกกันเขาก็จะรวมตัวกันเพราะ พ่อแม่นะคะเพียงแค่ปีนี้เท่านั้นที่มีโรควิกฤตนี้เข้ามาเนาะ ก็เลยต้องแตกแยกกันไปคนละบ้านนะคะวันนี้ ยายจ๋าก็อยากเอ่ยถึงสิ่งดีๆเนาะกับที่เราเคยเจอนะคะไม่ว่า ครอบครัวไหนพี่ๆน้องๆคนไหนที่เข้ามาอยู่ยุโรปก็น่าจะมี ภาพแห่งความสุขในช่วงคริสต์มาสกับครอบครัวใหญ่ที่รวมกันทุกๆคนของพี่น้องฝรั่งนะคะเพราะว่าฝรั่งก็จะเน้นเนาะเป็นวันสำคัญ ถ้าคนไหนมีพ่อแม่มีคนแก่ยิ่งสำคัญนะคะเพราะว่าพ่อแม่เป็นคนที่ให้ของขวัญเด็กๆเนาะลูกๆหลานๆนะคะอันนี้เขาก็จะยิ้มบานยิ่งมีลูกเด็กเล็กอย่างเงี้ยเขาก็จะมีความสุขในสิ่งที่เขาได้นะคะแล้วก็ เราเป็นสะใภ้นะคะ การผูกใจเนาะของครอบครัว ก็มีอาหารไทยมีการดูแลมีการใส่ใจบอกเลยคนไทยทุกคนนะคะ มีน้ำใจในจุดนี้ที่ผูกมัดใจครอบครัวทางสามีได้แทบทุกๆคนเนาะ นะคะแม้ว่าการอยู่ไปจะเจอปัญหานะคะผ่านพ้นไปได้ก็ให้คิดถึงสิ่งดีๆตรงนี้เนาะมันจะเป็นพลังนะคะมันเป็นกำลังใจที่จะให้เราสู้ต่อไปในวันข้างหน้า ความสุขความรัก ที่เคยมี มันจะสร้างสิ่งดีๆในหัวใจเรา ถึงแม้วันนี้ไม่มีเขา ก็จงเข้มแข็งและลุกขึ้นสู้ต่อไป เพราะความรักยังอยู่ในใจเราเสมอนะคะตรงนี้เนาะขอกอดนะคะมาดามเมียฝรั่งทุกๆท่านที่ ต้องก้าวข้ามปัญหาอันแสนที่เจ็บปวด เนาะ พลังนะคะในช่วงวิกฤตนี้นะคะ เข้มแข็งพยุงตัวเนาะให้ผ่านพ้นไปให้ได้ ไม่ได้บอกว่าไม่ให้ร้องไม่ได้บอกไม่ให้รักนะคะมันเป็นไปไม่ได้ความเจ็บความรัก มันอยู่ในใจนะยายจ๋านึกถึงยายจ๋ายังนึกและรู้สึกเศร้าไปด้วยเลยนะคะแต่อยากให้มีกำลังใจเนาะอยากให้กอดแน่นๆและนึกถึงความรักที่เขามีให้ลุกขึ้นมาสู้ต่อไปนะพี่น้องจ๋าเนาะ วันนี้นะคะถ้าเราคิดว่าตัวเรา เป็นคนสำคัญ ไม่ใช่แค่คนที่รักที่จากไป เราเป็นคนสำคัญของครอบครัว เป็นคนสำคัญของลูกๆเป็นคนสำคัญของตัวเรา ลุกขึ้นมาสู้ ลุกขึ้นมาสร้าง ลุกขึ้นมายิ้ม และภูมิใจในตัวเองนะคะ อย่ารอ ให้ตัวเองแย่ อย่ารอ ให้ตัวเองหมดพลังนะคะอย่ารอให้ตัวเองหมดไฟ ที่จะคิดทำสิ่งใหม่ๆให้กับตัวเราเนาะ นะคะเน้นเนาะ ใกล้ปีใหม่แล้วนะคะ ปัญหาวันนี้เราต้องก้าวข้ามไปให้ได้ก้าวข้ามไปให้ได้พร้อมๆกัน ยายจ๋าบอกพี่ๆหลายๆคนเนาะกับปัญหาแล้วมีอีกคนนึงกำลังจะเลิกลากับสามีนะคะร้องไห้คุยกับยายจ๋าเมื่อวานเช่นกัน แล้วมันเป็นช่วงนี้ที่เป็นช่วงที่จะต้องมีความสุขกับครอบครัว เขาก็บอกว่าจะทำยังไงนะคะ1ลูก2ตัวเอง3วันดีๆแต่ปีนี้ก็เป็นปีที่ไม่ต้องรวมปู่ย่ารวมญาติเพราะว่าไอ้โรค เชื้อโรคร้ายนี้นะคะเป็นกฎหมายที่รวมตัวครัวใหญ่ไม่ได้เขาก็จะเหงาลูกอยู่กับสามีเขาบอกกันนะคะ ยายจ๋าก็เลยบอกว่าความรักจะอยู่กับเราเสมอ ขอวันนี้เรายังมีชีวิตอยู่ ขอให้วันนี้เรายังเข้มแข็ง ไม่ว่าลูกเราจะอยู่ที่ไหนเขาก็เป็นลูกเราอยู่ดี เราเป็นแม่ ลุกขึ้นมานะคะเติมพลังเนาะและวางแผนใหม่ สิ่งที่ล้มเหลว ตอนนี้ที่เราเจอ คิดไหมเมื่อก่อน เพราะเมื่อก่อนเราไม่คิดไง เพราะเมื่อก่อนเราไม่ได้วางแผนไง เพราะเมื่อก่อนเราไม่ได้นึกถึงไงมันถึงได้เกิดขึ้น แต่ยายจ๋าพูดคำนี้ไม่ได้ไปซ้ำเติมนะคะอยากบอกว่าวันนี้เราต้องคิดใหม่ทำใหม่ สร้างความภูมิใจให้กับตัวเองใหม่ อย่าเอาตัวเราไปมัดกับคำพูดแย่ๆอย่าเอาตัวเราไปยึดมั่นกับสิ่งที่เราเคยมี นะคะเพราะมันผ่านไปแล้ว ทุกอย่างที่ผ่านไปแล้วมันกลับคืนไม่ได้ หลายๆอย่างที่เราไม่ได้ทำแล้วมันสาย มันก็กลับมาไม่ได้เพราะฉะนั้นทุกๆวัน วันนี้เป็นวันใหม่ วันนี้เติมพลังใหม่ เริ่มต้นใหม่ให้กับตัวเอง นะคะ นะ เวลาทุกคนนะคะคิดว่าเท่ากัน คุณค่าทุกคนมีเหมือนกัน จงจำไว้นะคะอันนี้พูดกับตัวเองเลยนะจงจำไว้ ดึงออกมาเป็นพลังนะคะ เติมกำลังใจให้ตัวเองทุกวัน เนาะยายจ๋าบอกพี่เขาเมื่อเช้านะคะ อยู่ที่เบลเยียมเหมือนกันเนาะ นี่แหละคือการได้พูดคุยได้ให้กำลังใจบางครั้งยายจ๋าอาจจะอินมากไปไหนก็ขออภัยนะมากไปหน่อยก็ขออภัยนะคะแต่บอกเลยว่าคนไทยเรามีหัวใจสู้ คนไทยนะคะเมียฝรั่งหลายๆคน มีหัวใจสู้แล้วมันต้องสู้เพราะคนที่เรารักรอเราอยู่ นะคะ ถึงวันนี้จะเจ็บช้ำแค่ไหน คุณค่าของเรายังมี ย้อนถึงสิ่งที่เราทำให้กับคนที่เรารักถึงแม้จะเสียคนที่เราคิดว่าเรารักหรือว่าเขารักเราไป เราก็ต้องลุกขึ้นสู้หารักใหม่ ยายจ๋าปิดท้ายบอกพี่เขาว่า เรายังไม่แก่เลยยังสวยอยู่โอกาส หาผัวใหม่ยังมี <laughs> โอ้ยเขาว่าอันนี้คืออยากให้เพื่อนขำนะคะเขาบอกว่าคงยังละเจ็บมากแล้วสิ่งสำคัญลูกที่อยู่ด้วยกันด้วยจะเคลียร์ยังไงนะคะอันนี้ก็ค่อยเป็นค่อยไปเนาะ แล้วก็ขอบคุณนะคะพี่ที่มาคุยด้วยเนาะแล้วก็ หัวใจทำไมนะคะคนเราไม่โชคดีกันทุกคนเนาะวันนี้พูดไปงงไปแล้วนะคะ <laughs> ทำไมนะคะ เพราะเมื่อก่อนเราคิดว่าเราอยู่ได้ โดยที่มีเขาดูแลแต่วันนี้ถึงจะไม่มีเขาเราก็ต้องลุกขึ้นสู้ เราคือคนโชคดีแล้วนะคะยังมีชีวิตอยู่ยังมีสุขภาพที่แข็งแรงและยังมีงานทำนะคะอันนี้เป็นหัวใจของเมียฝรั่งเนาะ พอเลิกลากับสามีแล้วมีงานทำเนี่ยเรายังมีหลักประกันให้กับตัวเองนะคะยังทำอะไรได้ง่ายกว่าคนที่อยู่แบบคุณนายนะคะมาตลอดไม่เคยดิ้นรนเพื่อตัวเองเลยไม่เคยรู้กฎหมายในสิ่งที่เกิดในประเทศของเขาเลยเพราะเขาคิดว่าเขาโชคดีและคิดว่าจะโชคดีตลอดไปแต่ก็พลาดนะคะพลาดมาแล้วหลายๆคนเนาะวันนี้ เพื่อนๆพี่ๆหลายคนมีแนวทางนะคะมาเล่าสู่กันฟังเนาะมันเป็นอะไรที่ต้องขอบคุณจริงๆนะคะขอบคุณที่ เราได้เรียนรู้เพิ่มเติมเราได้มานั่งคิดว่าเนาะชีวิตเรามันไม่แน่นอน ถ้าวันนี้เราตายจากกันยังไม่เจ็บเท่า ถ้าวันนี้ความรักยังอยู่ในหัวใจยังไม่ทรมานเท่ากับการที่เดินจากไปแล้วสร้างปัญหาให้กับตัวเรา นะคะ และสิ่งสำคัญคนไทยไกลบ้านเมียฝรั่งอย่างเราเราคนที่ปรึกษาได้ก็คือเพื่อน ขอบคุณเพื่อนๆขอบคุณกลุ่ม นะคะผู้ช่วยเหลือคนไทยในต่างแดน ที่ทางสถานทูตตั้งขึ้นมาเนาะ หลายๆคนคิดว่าโชคดีได้ผัวฝรั่งมาโดนทำร้ายทุบตีก็มีนะคะ ตรงนี้สถานทูตยื่นเข้ามาช่วยเหลือเนาะ คนมีลูกก็จะมีโอกาสที่จะได้อยู่แล้วก็หางานทำเนาะสร้าง หาที่อยู่ หลวงเขาก็จะดูแลตรงนี้เป็นจุด กฎหมายของเบลเยียมนะคะแต่ก็หลายๆคนเนาะหลังจากก้าวข้ามแล้วชีวิตโชคดีก็มีหลายคนนะคะเปลี่ยนแปลงความคิดเปลี่ยนชีวิตใหม่ โชคดีอีกครั้งดีกว่าเก่าก็มี อันนี้เป็นจุดสำคัญว่าถึงแม้วันนี้เราจะเจอปัญหาขนาดไหนไม่ใช่ตัวเราคนเดียวนะคะถึงแม้วันนี้เราจะเจ็บช้ำขนาดไหนอย่านะคะอย่าให้ช้ำด้วยความรู้สึกตัวเอง ให้คนอื่นทำเราเจ็บตัวเราอย่าเหยียบย่ำซ้ำเติมตัวเองนะคะพี่น้องจ๋าตัวเราเนี่ยลุกขึ้นมา เนาะอย่าได้แคร์สิ่งที่คนอื่นทำกับเรา เราล่ะ ทำอะไร ทำไมเราถึงไปเจาะจงคำพูดของคนอื่นให้เราเจ็บ ทำไมเราถึงไปรักคนอื่นมากกว่าตัวเองทำไมถึงต้องเอาชีวิตเราไปผูกไว้กับคนอื่นทำไมถึงเชื่อมั่นคนอื่นที่จะดูแลเราได้ขนาดนั้นนึกและย้อนกลับไปใหม่สิ่งที่เกิดตรงนี้มันเป็นความผิดพลาดของเรา ที่เราหวังสูง ที่เราคิดว่าคนคนนี้จะรักเราตลอดไป ที่เราคิดว่าชีวิตนี้ เขาขาดเราไม่ได้ แต่สุดท้าย กลับกลายเป็นเขาที่เขาเรียกว่าอะไรอะถีบเราออกไปจากหัวใจเขาเพราะอะไรตรงนี้นะคะแต่อย่าเสียเวลาเพราะฉะนั้นเราต้องย้อนมาเลยเติมพลังนะคะหลายๆคนเจอ เนาะหลายๆคนผ่านมาได้เราก็ต้องเป็นคนหนึ่งที่ผ่านมาได้ยายจ๋าบอกพี่เขานะคะเมื่อวานเนาะบอกพี่เขาว่าเข้มแข็งพี่เป็นคนเข้มแข็งพี่มีงานทำพี่มีหลักประกัน ถึงวันนี้ช่วงระหว่างนี้ไม่ได้เจอลูกเพราะว่าลูกวิบวับด้วยเนาะแล้วก็เราก็ต้องเข้าใจเพราะหนึ่งลูกยังมีบ้านอยู่กับพ่อ ยังไงก็พ่อของเขา นะคะตรงนี้เราก็หายห่วงนิดนึงเนาะเดี๋ยวเวลาหรือว่ากฎหมายการเดินทางหรือว่าแยกทางเรื่องกฎหมายอะไรเรียบร้อยแล้ว มันอาจจะมีสิ่งดีให้แก่เรานะคะอันนี้ก็มาดูกันเนาะรอติดตามกันกับชีวิตเมียฝรั่งต่างแดนเจ็บ แต่ต้องสู้นะคะ จะต้องอยู่เพื่อสร้างคุณค่าให้กับตัวเอง จะต้องอยู่เพื่อเติมพลัง และดูแลครอบครัวทางเมืองไทยต่อไป อันนี้เป็นจุดสำคัญนะคะ มาถึงที่นี่แล้วเราโชคดีแล้ว ถึงแม้จะเจ็บช้ำ เรายังต้องเติมพลัง มีงานทำ มีเงินดูแลคนที่เรารัก อย่าได้แคร์คำดูถูกของคนอื่นนะคะ มันอยู่ที่หัวใจเรา ตัวเรารู้คุณค่า ตัวเรานะคะ อย่าดูถูกตัวเอง และอย่าเอาตัวเราไปเปรียบเทียบกับใคร ถึงแม้วันนี้เจ็บร้องไห้นะคะ ร้องออกมา ไม่มีใครไม่เคยร้องไห้นะคะ แล้วลุกขึ้นมายิ้ม สู้ต่อไป ความโชคดีต้องเป็นของเราแน่นอนค่ะ คลิปนี้ยายจ๋าก็ขอฝากไว้แค่นี้นะคะ ขอกอดกอดกอดทุกคนแน่นๆเนาะ ขอเป็นกำลังใจเมียฝรั่งทุกคนที่เจอปัญหาทุกปัญหานะคะ สู้ๆยืนหยัดได้ด้วยตัวเราให้ได้นะคะ ฝากไว้แค่นี้ค่ะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์เนาะ กดติดตามอีแจ๋วปากแดงจากเบลเยียมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ